ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ห้ากรกฎาคมนะครับก็วันนี้เป็นวันดีนะครับเป็นวันเกิดของท่านสสเซ้มนะครับสสจักรพันธ์นะครับนายใหญ่แห่งโกเซมฟาร์มนะครับวันนี้ก็ถึงคิวของเจ้าดำคีรีนะครับนี่เจ้าดำคีรีเป็นลูกเกิดโกเซมฟาร์มนะครับเจ้าดำคีรีนะครับดำคีรีนี่เป็นลูกชาย เจ้าปิ่นเพชร ส่วนแม่เป็นลูกสาวเก้าล้านนะครับแม่เป็นลูกสาวเก้าล้าน ดำคีรีนี้ตอนนี้ที่กำลังดังในโกเซมฟาร์มคือจ่ายลูกเก่งมากครับตัวนี้ ตัวดังๆลูกของ ดำคีรีตัวดังๆนี่ก็เป็นเจ้าดำดาบแดงนะครับที่อยู่กับเสี่ยโป้งรู้สึกชนะเงินแสนมาสี่ห้าไฟแล้วก็มาตีล้านหนึ่งไฟนะครับแล้วก็ที่กำลังมาแรงเลยตอนนี้ลูกมันก็คือเจ้าขุนบรรลือนะครับ ขุนบรรลือก็ เมื่อสองวันที่แล้วเพิ่งย้ายไปที่ผู้จัดการเก่งนะครับผู้จัดการเก่งมาซื้อไปแต่ว่า ทำมีสัญญากันไว้ว่า ให้โกเซมฟาร์ม เอาไปเลี้ยงตีก่อนเจ้าขุนบรรลือนะครับเพราะไก่ยังสมบูรณ์ดีและพร้อมตีแพงครับตีได้หลายล้านนะครับเจ้าขุนบรรลือเป็นลูกชายเจ้าดำดาบแดงเนี่ยไอ้เจ้าดำคีรีนะครับ ก็ ตอนนี้ ท่านสสก็เพิ่งออกโปรโมชั่นมาสำหรับเจ้าดำคีรีนะครับภายในสามเดือนนี้นะ ภายในสามเดือนยันเดือนตุลานะครับ ก็ถ้าท่านใดซื้อแม่พันธุ์จากฟาร์มไปซื้อแม่พันธุ์จากโกเซมฟาร์มโดยตรงไปเนี่ยแล้วมาฝากผสม เจ้าดำคีรีเนี่ยปกติดำคีรีตอนนี้จะคิดค่าผสมลูกไก่คอกละ สองหมื่นห้าพัน บาทรับประกันลูกห้าตัว แต่ถ้าซื้อแม่พันธุ์จากโกเซมฟาร์มไปตอนนี้นะครับแล้ว ผสมดำคีรี ท่านสสคิดแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นนี้เฉพาะ สามเดือนยันเดือนตุลาคมนี้นะครับก็แจ้งเพื่อทราบจากโกเซมฟาร์มนะครับ ก็วันนี้มาแนะนำเนี่ยดำคีรีหล่อมากครับจ่ายลูก เก่งมากตอนนี้เป็นเป็นสี่จตุรเทพของโกเซมฟาร์มที่จ่ายลูกเก่ง เป็นพ่อพันธุ์ที่ว่า โกเซมฟาร์มท่านสส นำเสนอขึ้นมาในกลุ่มไลน์ของท่านสสเลยนะครับ โอเควันนี้ ก็พอทราบประวัติความเป็นมาของเจ้าดำคีรีพอสมควร วันนี้ผมขอล่ำลาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับผม